แต่งหน้าทาปาก แล้วทาฟันกับลิ้นก็ยังได้เลย จากนั้นก็กินลิปสติกเข้าไปเลยจ้า ว้ายสายแล้วสิ แล้วยังจะทำลิปสติกหายไปอีก โอ๊ย อยู่ไหนกันนะ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง แต่ว่ากลิ่นนี้แปลกๆดีแฮะ หอมเหมือนสตรอเบอรี่เลยอะ เริ่มจากเปิดก้นหลอดลิปกลอสเก่าอย่างระมัดระวัง แล้วก็ทำความสะอาดสะอ้าน จากนั้นก็บีบซอสสตรอเบอรี่ลงไป สุดท้ายก็ปิดด้วยเทปใส ลิปกลอสหลอดนี้ทั้งหวานหวานและก็อร่อยอร่อย เอาอ้าวโดนเพื่อนแย่งไปแล้ว ไม่มีทางที่ฉันจะกลับไปใช้ลิปกลอสแบบเดิมหรอกน่าจะบอกให้ งานของหน่วยลับเสริมความงามนั่นก็คือตามล่าหาคริสตี้อ๋ออยู่นี่นี่เองสินะเหยื่อของเรา มาจัดการกับคอนซีลเลอร์สุดอร่อยนี่กันเถอะ เริ่มจากผสมกาแฟเข้มข้น 2 ออนซ์ กับเจลาติน1ส่วน5 ออนซ์ จากนั้นผสมชีสมาสคาโปเน่ 5 ออนซ์ กับน้ำตาลไอซิ่ง 2 ออนซ์ ตามด้วยครีม 2 ออนซ์ และส่วนผสมของกาแฟและเจลาตินที่เตรียมเอาไว้ ใส่ส่วนผสมลงในหลอดคอนซีลเลอร์ที่สะอาด ปิดด้วยพลาสติกถนอมอาหาร แล้วทิ้งไว้ให้แข็งตัว จากนั้นก็ติดโลโก้กับฝา แล้วเอามาปิดคอนซีลเลอร์แสนหวานได้เลยจ้า จู่โจมเข้าไปที่โหนกแก้มเลยจ้า อีกแล้วนะเธอเนี่ย นี่เป็นฝีมือของใครกันแล้วเนี่ย จะต้องตามหาตัวการให้ได้ ยายผมแดงนี่เอง จ๊ะเอ๋จับได้แล้ว เฮ้ย ก็แค่ขนมเองนะ ไม่ต้องมาแก้ตัว โยเกิร์ตนี่อร่อยอร่อย แต่ว่ามันยังเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างอยู่นะเนี่ย เติมท็อปปิ้งหน่อยดีกว่า ในขณะเดียวกันแม่หัวแดงก็จัดการกับโยเกิร์ตที่วางอยู่ อุ๊ย <laughs> ขอโทษทีจ้า ก็ไม่รู้ว่าเป็นของเธอนี่ คริสตี้จะปรุงสีและก็รสชาติใหม่ ด้วย Powerball เริ่มจากตัดก้นกระป๋องพิงเกิลออกมา ทาสีดำให้ทั่วๆ แล้วก็อย่าลืมทาฝาด้วยนะ ติดโลโก้ลงไป ต่อมาก็เติมสีผสมอาหารลงในมาร์ชเมลโล่1 ออนซ์ นำเข้าไมโครเวฟเป็นเวลา1 นาที จากนั้นก็ใส่มะพร้าวขูดลงไปนิดหน่อย คนๆให้เข้ากัน จากนั้นก็ปั้นให้เป็นลูกบอลเล็กๆ แล้วก็เคลือบด้วยผงไข่มุกที่กินได้ ทำหลายๆเศษสีเลยเด้อ สุดท้ายก็ใส่ลงไปในตลับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเธอทำอะไรของเธอน่ะก็โยเกิร์ตมันจืดชืดเกินไปนะสิแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องใส่แป้งลงไปด้วยนี่นา <laughs> ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะอ่ะลองชิมดูสิพาวเวอร์บอลของฉันมันหวานนะจะบอกให้ ว้าวจริงของเธอด้วยอ่ะโยเกิร์ตกับแป้งทาหน้านี่เข้ากันได้ลงตัวมากๆเลยเนาะ ไอเดียการถ่ายรูปกับน้ำพุน่ะปังปุริเย่สุดๆเว้นก็แต่ว่าละอองน้ำทำให้คริสตี้กลายเป็นน้องหมีแพนด้าไปนะสิโอ้โหเดินสวยมาเชียวนะเธอน่ะเอาละเราจะต้องปัดมาสคาร่าใหม่ซะแล้วสิดีน่าที่ฉันเตรียมมาด้วยแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องปริ้นโลโก้มาสคาร่าออกมา แล้วใช้เทปกาวสองหน้าติดเข้ากับห่อเมนทอส อ้อยมันเปิดไม่ได้อ่ะก็ต้องแน่อยู่แล้วก็มันทำมาจากเมนทอสยังไงล่ะเธออะลองกินดูสิแต่ฉันอยากจะได้มัสคาร่าจริงๆต่างหากเล่าก็ได้ก็ได้เอาไปเลยแม่น้องนางหมีแพนด้า ขณะที่เพื่อนของฉันกำลังอาบน้ำอยู่นั้นฉันก็จะแอบเอายาทาเล็บใส่ลงไปในกระเป๋าเครื่องสำอางของเธอสักหน่อย เริ่มจากรีดฟองดองให้เป็นแผ่นบางๆทำหลายๆสีเลยนะตัดฟองดองให้ได้ขนาดแล้วเอาไปห่อขนม จากนั้นตัดแท่งเวเฟอร์ให้ได้ขนาดที่ต้องการแล้วห่อด้วยฟองดองสีขาวนำทั้งสองส่วนมาติดกันก็จะได้เป็นขวดน้ำยาทาเล็บเขียนโลโก้ด้วยปากกาเขียนอาหาร ทำหลากหลายสีสันและหลายๆขวดเลยเด้อคริสตี้ก็พร้อมที่จะทำเล็บแล้วล่ะแต่ว่ามีอะไรบางอย่างแปลกใหม่อยู่ในกระเป๋าของเธอแฮะแล้วไอ้เจ้าน้ำยาทาเล็บพวกนี้ก็ดูแปลกๆนะเนี่ยแถมยังมีหลากหลายสีเลย รู้ละ เป็นขนมนี่เองงั้นเอาเป็นว่าขอชิมหน่อยก็แล้วกัน เอาไปปิกนิกทั้งทีจะขาดขนมอร่อยอร่อยได้ยังไงกันล่ะใช่ป่ะ เธออยากจะลองกินแซนด์วิชไหมแต่แม่มดผมแดงของเรานั้นเตรียมขนมมาเองแล้วจ้า นั่นก็คือขนมปังกับแยมรองพื้นยังไงล่ะจ้าทาสีอะคริลิกบนขวดรองพื้นที่สะอาด ติดโลโก้ลงไป ตกแต่งฝาด้วยเทปกาวสีทอง ตีวิปครีมด้วยเครื่องตีโดยค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นทีละขั้นทีละขั้น ใส่นูเทลล่าลงไปแล้วผสมจนได้เศษสีตามที่ต้องการนำครีมที่ได้ใส่ลงไปในถุงซิปล็อกแล้วบีบครีมใส่ขวดรองพื้นได้เลยจ้า ฉันจะลงรองพื้นหนาๆสักหน่อยแต่ว่าฉันไม่ได้ใช้กับหน้านะ อยากจะบอกว่าอร่อยชะมัดเลยแต่ก็ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะอ่ะลองชิมดูสิปราศจากสารกันบูดและยังเป็นชีสช็อกโกแลตสวยจึ้งอีกด้วยนะจะบอกให้ คริสตี้สั่งแต่ของแปลกๆมากินแฮะ มันคือแปรงแต่งหน้าหรือว่าขนมหวานกันแน่นะ เริ่มจากเหลาปลายเพกเซลให้แหลมๆรีดฟองดองให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วตัดให้เป็นเส้น จากนั้นเอาไปห่อเพกเซล เหลือส่วนปลายเอาไว้นิดนึงนะ ปั้นมาร์ชเมลโล่เป็นขนมแปรง แล้วเอาไปติดกับปลายแท่งเพกเซล ห่อส่วนเชื่อมแปรงด้วยฟองดองสีเทา แล้วทาผงไข่มุกกินได้สีเงินลงไปให้ดูเหมือนสีโลหะ ทำหลายๆสีหลายๆแท่งเลยเด้อ ฉันไม่เคยเห็นแปรงแต่งหน้ากินได้มาก่อนเลยแฮะ โอ้ แต่ก็เจ๋งเป้งสุดๆ ไหนๆฉันขอลองบ้างได้ปะ เอาเป็นแปรงเขียนคิ้วก็แล้วกัน <laughs> อร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่น่าจะมีอะไรที่อร่อยกว่านี้เนาะว่ามะ คุณขา ขอสั่งขนมเครื่องสำอางหน่อยได้ไหมคะ ใช้โอริโอ1ชิ้นกับคุกกี้1ชิ้น ตัดคุกกี้ออกมานิดหน่อย รีดฟองดองให้เป็นแผ่น แล้วตัดให้ได้วงกลม2ขนาด ติดวงกลมขนาดใหญ่เข้ากับโอริโอทั้งชิ้น ส่วนวงกลมอันเล็กก็ติดเข้ากับคุกกี้ครึ่งเดียว ทาผงไข่มุกกินได้ลงบนวงกลมอันใหญ่ ใช้ปากกาเขียนอาหารวาดโลโก้ลงบนวงกลมขนาดเล็ก ปิดไส้โอริโอด้วยดาร์กช็อกโกแลต และใช้ช็อกโกแลตเป็นตัวประสาน2ส่วนเข้าด้วยกันให้เป็นตลับอายแชโดว์ ปรากฏว่าแปรงแสนหวานนี้ก็ยังไม่ว้าวพออายแชโดว์นี่ต่างหากล่ะที่ตาสก็เยอะ ว้าว ฉันว่าฉันชอบสีนี้นะ แล้วรสชาติก็อร่อยสุดๆเลยล่ะจะบอกให้ ตั้งแต่นี้ต่อไปร้านนี้คือร้านโปรดของเราเนอะว่ามา ได้เวลาแต่งหน้า แล้วก็กินของว่างแล้ว ฉันมีฟองน้ำสีสันสวยงามแทนฟองน้ำแต่งหน้าปกติ เริ่มจากผสมเนยละลาย2ออนซ์กับน้ำตาล5ออนซ์ คนๆให้เข้ากันแล้วใส่ไข่ลงไป1ฟอง เติมนมลงไป2ออนซ์ ตามด้วยแป้ง4ออนซ์ และผงฟูอีกครึ่งช้อนชา คนๆให้เข้ากัน จากนั้นก็แบ่งแป้งออกเป็น4ส่วน เติมสีผสมอาหารลงไป เทใส่แม่พิมพ์ซิลิโคน นำไปอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 20 นาที เมื่อมัฟฟินเย็นตัวลงแล้วก็เอาออกมาตัด และใช้ที่ตัดแป้งคุกกี้ตัดให้เป็นวงกลม ฟองน้ำแต่งหน้าพวกนี้ว้าวสวยสุดๆเลยสวยจนกินไม่ลงเลยล่ะว่าแต่จะเอาสีไหนดีนะฉันรักฟองน้ำคัพเค้กนี้ที่สุดเลยเพื่อนของคุณกำลังเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้อยู่อย่างนั้นเหรอนี่เป็นโอกาสทองในการแกล้งเธอด้วยลิปสติกแปลกประหลาดอันนี้เริ่มจากใส่สีผสมอาหารลงในลูกอมเคี้ยวเนิบ เอาเข้าไมโครเวฟ 20 นาทีแล้วก็คนๆให้เข้ากัน เมื่อลูกอมเริ่มเย็นก็เอามาปั้นให้เป็นแท่ง จากนั้นก็ตกแต่งส่วนปลายให้ได้ทรงแบบนี้จากนั้นเอาไปใส่ในหลอดลิปสติกที่สะอาด แล้วติดโลโก้เครื่องสำอางที่ฝา ถ้าเธอฉันขอยืมกระเป๋าเครื่องสำอางของเธอหน่อยได้ไหม ลิปสติกแล้วก็กระจกด้วยนะโอเคปะ โอ้ดูเหมือนว่าเพื่อนจะไม่รู้วิธีใช้ลิปสติกนะนั่นเธอเคี้ยวลิปสติกเหรอ นี่ไม่ต้องห่วงไปหรอกจ้ามันคือขนมต่างหากเล่า <laughs> คุณชอบไอเดียเครื่องสำอางกินได้ของเราไหมคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะว่าคุณอยากให้เราเปลี่ยนเครื่องสำอางอันไหนให้เป็นขนมกินได้บ้างเอ่ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดไอเดียเจ๋งๆแบบใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ